สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับมาม่ากันเป็นประจำเหมือนเช่นเดิมนะคะ วันนี้มาม่าจะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูขนมไข่หงส์ค่ะ เมนูขนมไทยโบราณนะคะ ที่เดี๋ยวนี้เนี่ยหาซื้อทานยากแล้วนะคะ แล้ววันนี้มาม่าก็จะมาแชร์เทคนิคง่ายๆ ที่เวลาลงทอดขนมเนี่ยจะทำให้ขนมเนี่ยไม่ติดกันนะคะ สูตรที่มาแชร์วันนี้ก็รสชาติอร่อยลงตัวเลยค่ะ ด้านนอกก็จะมีความกรอบนะคะ แล้วก็ด้านในก็ไส้เต็มคำแบบนี้เลยนะคะ ตัวแป้งนี่ก็จะมีความเหนียวนุ่มกำลังดีแบบนี้เลยค่ะ ที่สำคัญก็คือวิธีการทำไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ เดี๋ยววันนี้มาม่าจะมาบอกทุกเทคนิคทุกขั้นตอนกันเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยเรามาดูส่วนผสมในการทำแป้งนะคะ เราก็จะใช้เป็นแป้งข้าวเหนียว น้ำกะทิ แป้งข้าวเจ้า แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ สูตรนี้เราจะใช้แป้งข้าวเหนียวทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ กรัม ตามด้วยแป้งข้าวเจ้า สามสิบ กรัม น้ำตาลทราย ห้าสิบ กรัม พอใส่ส่วนผสมทั้งสามอย่างเสร็จเรียบร้อยคนผสมให้พอเข้ากันสักเล็กน้อยนะคะ ในระหว่างนี้มาม่าก็จะนำน้ำกะทินะคะ ไปอุ่นในไมโครเวฟสักประมาณหนึ่งนาทีค่ะ เพื่อให้มีความร้อนนิดหน่อยนะคะ จากนั้นเราก็นำมาค่อยๆแบ่งใส่ลงไปนะคะ วันนี้มาม่าใช้น้ำกะทิทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ สองร้อย มิลลิลิตร ถึง สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรค่ะ ให้เพื่อนๆค่อยๆทยอยใส่ลงไปแล้วก็คนผสมแป้งไปเรื่อยๆนะคะ สูตรแป้งวันนี้นี่มาม่าต้องการให้เราปั้นแป้งออกมาไม่แตกง่ายนะคะ เวลาห่อเนี่ยเราจะได้ห่อแบบง่ายๆค่ะ มาม่าก็จะทำการใส่น้ำกะทิเนี่ยเยอะนิดนึงนะคะ เพื่อให้ผสมออกมาแล้วแป้งเนี่ยมีความนุ่ม หลังจากที่ใส่น้ำกะทิเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เริ่มใช้มือผสมนวดลงไปแบบนี้ค่ะ นวดจนกว่าแป้งเนี่ยจะไม่เป็นเม็ดนะคะ แล้วก็เข้ากันดีประมาณนี้ค่ะ ส่วนของแป้งนี่ก็จะมีความนุ่มยืดหยุ่นนะคะ ใช้เวลาไม่นานค่ะ ประมาณไม่เกิน ห้า นาทีนะคะ แป้งของเราก็ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะทำการพักแป้งไว้ก่อนนะคะ ในระหว่างนี้นะคะ เราไปทำไส้ขนมกันค่ะ วันนี้เราจะใช้ถั่วเขียวเลาะเปลือกอยู่ที่ สองร้อย กรัม ตามด้วยกระเทียม น้ำตาลทราย น้ำมันพืช พริกไทยป่น แล้วก็เกลือป่นค่ะ ก่อนที่เราจะนำไปทำนะคะ เราจะนำถั่วเขียวเลาะเปลือกเนี่ยไปล้างทำความสะอาดประมาณ สามถึงสี่ น้ำจนกว่าน้ำจะใส จากนั้นเราก็ให้เตรียมนะคะ น้ำร้อนจัดแบบนี้ค่ะ มาแช่ถั่วเขียวของเราก่อนนะคะ สักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที หรือรอจนกว่าถั่วเขียวเนี่ยจะเริ่มบานขึ้น แล้วก็น้ำมีความเย็นลง จากนั้นเราก็จะนำไปต้มกันค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ จากนั้นนำถั่วเขียวของเราเนี่ยลงต้มได้เลยค่ะ เราจะใช้เวลาต้มถั่วนะคะสักประมาณ สิบ นาทีนะคะ หรือให้สังเกตดูค่ะว่าถั่วของเราเนี่ยมีความบานขึ้นประมาณนี้นะคะ สังเกตดูถั่วจะบานขึ้นแบบนี้ แล้วก็ใช้นิ้วบีบดูนะคะ ถ้าถั่วของเรานิ่มดีแล้วนะคะ แตกออกง่ายแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นก็ตักขึ้นพักในกระชอนสะเด็ดน้ำเอาไว้นะคะ จากนั้นเราจะมาโขลกกระเทียมกันค่ะ เราจะใช้กระเทียมทั้งหมดอยู่ที่ประมาณหนึ่งหัวนะคะ ปอกเปลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้เพื่อนๆโขลกกระเทียมจนกว่ากระเทียมจะละเอียดดีเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเติมพริกไทยลงไปสักประมาณหนึ่งช้อนชาครึ่ง โดยขนมชนิดนี้นะคะ เน้นว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีพริกไทยขาวเนี่ยให้ใช้พริกไทยขาวนะ จะได้กลิ่นแล้วก็รสชาติเนี่ยเป็นแบบไทยดั้งเดิมนะคะ หรือถ้าเกิดมีพริกไทยเม็ดนะคะ ก็ใช้เป็นพริกไทยเม็ดค่ะ โขลกให้ละเอียดดีแล้วเราก็มาทำการผัดไส้กันค่ะ โดยที่เราจะใช้น้ำมันพืชอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ มิลลิลิตรนะคะ เสร็จแล้วใส่กระเทียมพริกไทยของเราลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะใช้ไฟกลางค่อนอ่อนในการผัดค่ะ เราจะผัดจนกว่ากระเทียมพริกไทยเนี่ยจะมีกลิ่นหอมค่ะ พอผัดจนกระเทียมพริกไทยมีกลิ่นหอมดีแล้วนะคะ สีก็เริ่มเหลืองอ่อนๆประมาณนี้ค่ะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นก็เติมถั่วที่เราต้มเอาไว้ลงไปนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทราย ห้าสิบ กรัม แล้วก็เกลือป่นครึ่งช้อนชาค่ะ จากนั้นเราก็จะผัดไส้พร้อมกับบี้บี้นะคะ นี่ค่ะ กดๆให้ถั่วเนี่ยแตกไปด้วยนะคะ ในขั้นตอนนี้ก็ให้เพื่อนๆทำแบบนี้นะคะ ผัดแล้วก็กดๆใบบี้บี้ไปแบบนี้นะคะ จนกว่าส่วนผสมเนี่ยจะเริ่มเข้ากัน แล้วก็จับตัวกันเป็นก้อนได้ประมาณนี้ค่ะ ได้ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ส่วนของไส้เนี่ยก็จะยังมีถั่วเขียวนะคะ เป็นบางส่วนที่ยังไม่ไม่ละเอียดดีนะคะ ประมาณนี้ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นเราก็นำขึ้นได้เลยค่ะ ปิดแก๊สแล้วก็พักไว้ให้ไส้เนี่ยเย็นสนิทค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะนำไปปั้นเป็นก้อนกันนะคะ วันนี้เราก็จะปั้นเป็นก้อนๆนะคะ โดยที่เราจะแบ่งเป็นทั้งหมด ยี่สิบ ก้อนค่ะ ไส้นี่เขาจะปั้นง่ายนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ปั้นแล้วก็พักเอาไว้นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะได้ไส้ทั้งหมดประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการห่อไส้ขนมกันค่ะ โดยหลังจากที่เราพักแป้งมานะคะ ในระหว่างนี้แป้งของเราก็จะมีความนุ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ ตามสัดส่วนของน้ำกะทิที่ใส่ลงไปนะคะ หลังจากที่พักแป้งในแป้งจะมีความนุ่มมากๆค่ะ ก็จะชั่งแป้งนะคะ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า กรัมนะคะ ให้พอดีกับไส้ค่ะ สังเกตดูนะคะเนี่ยแป้งจะมีความนุ่มมากๆ ตามขอบนี่ก็จะไม่มีรอยแตกง่ายนะคะ จากนั้นเราก็ทำการห่อไส้ได้เลยค่ะ ตัวของแป้งนี่จะมีความยืดหยุ่นมากๆค่ะ แล้วก็ห่อง่ายสุดๆ พอใส่ไส้เสร็จเรียบร้อยเราก็จะปั้นให้เป็นก้อนกลมๆเลยค่ะ เพราะว่ามาม่าไม่อยากไปเสียเวลาในการทอดแล้วพยายามกิ้งให้เป็นก้อนกลมๆนะคะ สำหรับมาม่านี่มันยากกว่าการที่เราจะทำให้แป้งเนี่ยเป็นก้อนกลมๆอยู่แล้วนะคะ เราก็จะทำต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆมาดู ตัวแป้งนี่จะมีความนุ่มแล้วก็ไม่แตกง่ายแบบนี้ค่ะ ห่อง่ายมากๆค่ะ สูตรนี้เพอร์เฟกต์จริงๆ ทำหมดเสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้ทั้งหมดประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราจะไปทำการทอดกันเลยนะคะ โดยที่ให้เพื่อนๆใส่น้ำมันพอประมาณค่ะ รอให้น้ำมันเริ่มร้อนเราก็จะนำขนมใส่ลงไปทีละลูกแบบนี้ จากนั้นก็คนๆให้ขนมเนี่ยโดนน้ำมันแล้วก็มีความพองฟูขึ้นมา จากนั้นถึงนำลูกที่สองลงไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะทำแบบลูกแรกเลยนะคะ พยายามอย่าให้ขนมเนี่ยติดกันก่อนค่ะ แล้วก็คนให้ขนมเนี่ยโดนน้ำมันก่อนนะคะ พอขนมเริ่มพองฟูจะทำให้ขนมเนี่ยไม่ติดกันง่าย แล้วก็ค่อยๆทยอยใส่ลงไปทีละลูก แล้วก็ทำวิธีการเดิมแบบนี้นะคะ มาม่าลืมบอกไปนะคะ ในขั้นตอนการทอดขนมเนี่ยให้เพื่อนๆใช้เป็นไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ ทอดขนมไปเรื่อยๆค่ะ โดยที่วิธีการทำให้ขนมเนี่ยเริ่มกรอบก่อนนะคะ โดนน้ำมันให้ทั่วๆก่อนแล้วค่อยใส่ลงไปทีละลูกแบบนี้ทำให้ขนมเนี่ยไม่ติดกันง่ายค่ะ ไม่งั้นนะคะ เราจะทอดได้ทีละน้อยๆนะคะ วิธีนี้เราก็จะทำให้เราทอดขนมได้ทีละจำนวนเยอะขึ้นนะคะ พอใส่ขนมลงทอดจำนวนเป็นที่น่าพอใจแล้วค่ะ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆนำตะแกรงนะคะ มากดกดขนมนะคะ แล้วก็กิ้งให้ทั่วๆแบบนี้ค่ะ ขนมของเราเนี่ยจะได้พองฟูสวยงามนะคะ เสร็จแล้วมาม่าจะเอาขนมเนี่ยใส่ตะแกรงแบบนี้ค่ะ แล้วก็กิ้งกิ้งวนๆแบบนี้นะคะ เขย่าไปเรื่อยๆ จะทำให้ขนมเนี่ยเหลืองกรอบทั่วถึงกันค่ะ ทำแบบนี้จะทำให้ขนมของเราเนี่ยไม่ไหม้ติดก้นกระทะนะคะ ทำออกมาแล้วจะได้เหลืองสวยทั่วทั้งชิ้นค่ะ พอทอดจนขนมเหลืองกรอบได้ที่ก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ โดยก่อนที่เราจะทอดกระทะถัดไปอย่าลืมเอากระชอนนะคะ มาตักเศษแป้งนะคะ ที่อยู่ก้นกระทะออกค่ะ เวลาที่เราทอดกระทะถัดไปในขนมของเราจะได้ทอดออกมาสีสันสวยงามนะคะ หลังจากทอดเสร็จเรียบร้อยเราจะพักให้ขนมเนี่ยเย็นสนิทก่อนที่เราจะไปทำการเคลือบน้ำตาลกันค่ะ ส่วนผสมน้ำตาลเคลือบเราจะใช้เป็นน้ำตาลทราย สองร้อย กรัม หรือประมาณ หนึ่ง ถ้วยตวง น้ำสะอาดครึ่งถ้วยตวง เกลือป่นเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ ตั้งกระทะเปิดแก๊สไฟกลาง จากนั้นนำน้ำตาลทราย หนึ่ง ถ้วยตวงหรือ สองร้อย กรัม เกลือป่นเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา แล้วก็น้ำสะอาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร หรือครึ่งถ้วยตวงค่ะ จากนั้นใช้ตะหลิวคนผสมเล็กน้อยค่ะ จากนั้นเราก็จะปล่อยทิ้งไว้จนกว่าส่วนผสมจะละลายนะคะ หลังจากที่น้ำตาลละลายเนี่ยสังเกตดูนะคะ ฟองที่ลอยขึ้นมาจะเป็นฟองใหญ่ๆนะคะ อันนี้เป็นฟองแบบหยาบ รอให้ฟองเนี่ยมีความละเอียดยิ่งขึ้น ประมาณนี้นะคะ เริ่มใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นเราจะนำขนมของเรานะคะ ลงใส่คลุกกับน้ำตาลได้เลยค่ะ โดยการคลุกกับน้ำตาลให้เพื่อนๆคลุกแบบเร็วๆนะคะ จนกว่าน้ำตาลนี่จะเคลือบทั่วๆกันนะคะ สังเกตดูขั้นตอนแรกนี่น้ำตาลจะเป็นแบบเยิ้มๆแบบนี้นะคะ จากนั้นพอเห็นว่าน้ำตาลเนี่ยเคลือบทั่วๆกันแล้ว ให้เพื่อนๆปิดแก๊สเลยค่ะ จากนั้นเราก็คลุกไปเรื่อยๆค่ะ พอน้ำตาลเริ่มโดนอากาศนะคะ หลังจากที่เราปิดแก๊สแล้วจะทำให้น้ำตาลเริ่มเป็นเกล็ดขาวๆขึ้นมาค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆไม่ปิดแก๊สนะคะ แล้วคลุกไปเรื่อยๆจะทำให้มันเป็นน้ำเยิ้มๆนะคะ จะไม่เกาะติดนะคะ หลังจากที่ปิดแก๊สแล้วนะคะ มาม่าก็คลุกไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ น้ำตาลเริ่มเป็นเกล็ดขาวๆติดขนมของเราแล้วนะคะ ประมาณนี้ใช้ได้แล้วค่ะ หน้าตาน่าทานมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะ ดูค่ะ จากนั้นก็เอาขนมนะคะ พักขึ้นตะแกรงสักครู่หนึ่งก่อนนะคะ ให้เย็นสนิทเลยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆดูน้ำตาลเป็นเกล็ดๆสวยงามมากๆ เรามาดูขนมของเรานะคะ นี่ หน้าตาดูดีมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ มีความกรอบ มีความเหนียวนุ่ม ไส้ก็จะตุ้มๆแบบนี้
อื
แล้วก็กลิ่นหอมมาก
มสุดยอด น่ากินมากเลยอืมชุ่มฉ่ำ
ๆตัวส่วนของแป้งชั้นนอกนี่ก็จะมีความหนากำลังดีเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะขนมไข่หงส์ของเรานะคะ
อืม
ยังไงก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูค่ะ ถ้าหากถูกใจคลิปนี้มาม่าก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปต่อไปของมาม่าค่ะ สำหรับคลิปนี้มาม่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เราพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ